เทคโนโลยีเลยใช่ไหม อ๋อแล้วเราก็มา เทคโนโลยีเลยใช่ไหม อ๋อแล้วเราก็มา
ไม่ต้องสร้าง โรงทาย อันนี้จะเป็นแบบ
อันนั้นของเก่าใช่ไหม
ไร้อากาศ ตามแบบของ กรมอนามัยไทย
แล้วทีนี้
แข็งแรง
หลัง
ส่วนตะกอนก็จะมาตรงนี้ มันจะมาบด แล้วก็เดินเครื่องแค่วันละครั้ง ที่ตะกอนออกมาเป็นก้อน
เป็นก้อน
ไม่
ให้เรียกว่าไอ้มูลแล้วมันเป็นปุ๋ยแล้วใช่ไหม มีกลิ่นไหม
ถ้าออกมาจะไม่ค่อย
ครับไม่ค่อยมี
ไม่มีกลิ่นเลยใช่ไหม
ตัวเดิมก็ทำ ระบบการไตรกรอง
การที่เสร็จ
มันก็น้ำมันก็จะไหลออกตรงนี้ แล้ววนเข้าไป แล้วก็เครื่องมันเต็มแล้วเนี่ยเครื่องมันก็จะคายออก
ต่อยอด
ได้
ครับ
นายกสั่งออกแบบแล้ว
ออกแบบ
ขายได้
จบที่ทางปัญญาเลย
ครับ
ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์เลย เริ่ม
ครับผม ก็จะเริ่ม
เมื่อก่อน 30 บ่อ เราก็เอาหลักการนั้นมาประยุกต์ใช้โดยที่30 บ่อเหลืออยู่ถังเดียว หลักการเดียวกัน เป็นแบบของผม
ผักสดพวกอะไรพวกนี้เศษผักเศษเนื้ออะไรเนี่ยได้ไหม
ผักสดก็ไปหมักใช้ทำไบโอแก๊ส
เหรออันนี้เฉพาะปฏิกูล
อันนี้เฉพาะปฏิกูล
ของผมก็เริ่มรถดูดซ่วมตั้งแต่ปี ก็นำเสนอสถาบันพระปกเกล้าครับตอนนั้นเอาไปตรวจไปอะไรเข้า ก็ใช้เงินรางวัล
พระปกเกล้า
เดินพระปกเกล้า
ขยายผลรับวัตถุดิบจากที่อื่นมาทำ
ได้ครับถ้าเป็นเดี๋ยวตัวเครื่องที่ผมเอา ขยายพวก
ตัวลด
พยาธิ
การป่วยเป็นโรคง่ายพยาธิไป
ผมทำคุณหมอที่
ไม่ได้
ก็เลยได้มาแต่แห่งแรกครับ
พอผลิตได้แล้วเนี่ยไปตรวจ
เข้าไปในกองขยะได้
ที่กองอยู่เนี่ย
ใช่ตรงนี้เป็นแห่ง
ก็ทำใกล้
ถ้าถือว่างบประมาณของอบทเองอ่ะเป็นแห่งแรก
ไม่ต้องไปไกล เอาโอเคไป
ว่าต้องต่อถ้าเป็นน้ำก็จะเป็น อาคารเก่า
ฮ้อนบ่ โอ้พอดีเนาะ พอดีพอดีอยู่
ค่ากินอยู่หลับนอนด้วย
อันนั้นต่างหาก
บวกไปเลย
หนองบัว ท่าน แกนนำตลาด แต่ทำธนาคารขยะ ได้มีการ ดำเนิน เริ่ม
แล้วไปส่งต่อที่ เทศบาลแดงเพื่อไปกำจัดอย่างถูกต้อง
ต้องสวยมาก
นะครับ
46 คนนะครับมีระเบียบ ของ กองทุนขยะ หนองตะไคร้ไม่ทิ้งกันนะครับ มีธรรมนูญตำบลนะครับเกี่ยวกับขยะ นะครับ
อันนี้ของเก่าเลยเนี่ยธรรมนูญ
หนองตะไคร้ก่อตั้งมา2 เดือนนะครับมีครับได้2 เดือนนะครับลงพื้นที่
ของขวดแก้วหรือขวดพลาสติกครับก็ถือว่า ชุมชนให้ความร่วมมือดีครับณปัจจุบันนะครับ ครับก็ถือว่า800 กว่าครัวเรือนแล้วหลักแต่จุดคุ้มครองที่ยัง600 กว่าครับ ครับก็ เริ่มเข้าปีที่3กองทุน ขายฝากขยะฌาปนกิจภูฮักกันเลอร์ก็ เริ่มจากปี64
ลงไปสู่ท้องถิ่นได้อีกทาง ครับ
ที่เชื่อมกับภาวะ
การจังหวัดสะอาดไปปฏิบัติในทุกระดับ
จากสิงคโปร์นะครับเราได้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับนวัตกรรมใหม่ๆนะครับในการ มากำจัดสิ่งปฏิกูลนะครับ ก็ง่ายๆคือขี่เฮ้าเลยละ <laughs> กำจัดขี่แล้วออกมาเป็นปุ๋ยเลยนะครับโชคดีนิดนึงนะครับเป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะครับจริงๆแล้วทางสิงคโปร์กับทางท่านอาจารย์จะเดินทางมาผมไม่ทราบว่ามาถึงหรือยังไม่รู้นะครับ ท่านดร.มาอธิบายแล้วก็มา นำท่านผู้ว่าไปดูถึงหลักการทำงานนะครับ ขี่เฮ้าจะไปถิ่มนะบาทว่ามันจะขยะได้ ขี่ก็มีประโยชน์ขี่ก็มีคุณค่าได้บาทนะครับเป็นเครื่องมือใหม่ๆวิ่งนะผมมีกิน ขี่ออกมาเลยครับ ปลอดเชื้อนะครับเอาไปใส่หน้าได้ แต่ว่าเพิ่นมีโครงการต่อเนื่องแต่ว่าปุ๋ยจากขี้มันสิเป็น นะครับแล้วลดต้นทุนนะครับก็เรียนทางพี่น้องนะครับทางท่านผู้ว่าทางท้องถิ่นนะครับได้รับทราบเพียงเท่านี้ครับผม
ยังไม่ให้ท่านนายกจบนะคะขออนุญาต แก้ไขยังไงนะคะ
ครับสำหรับใครที่ตั้งกองทุนมานะครับถ้าไม่มี ปัญหาก็ถือว่ายังไม่เคยดำเนินการ นะครับกองทุนขยะจริงๆแล้วในการจัดสวัสดิการนะครับมันก็มีปัญหาอยู่บ้างนะครับในเรื่องของแต่ละครอบครัวนะครับบางครั้งนะครับ ในเรื่องของตัวเอาขยะเข้ามานะครับบางท่านก็อาจจะไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้ต่อยอดนะครับอาจจะไปทำงานที่อื่นนะครับเราก็ใช้กลไกยุทธวิธีคือใช้บัญชี2นะครับในการที่จะ support เขาไว้ก่อนนะครับ เป็นการต่อยอดให้เขาก่อนศพละ20 บาทแล้วก็ใช้บัญชี2ของเรานะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือนะครับเพื่อครอบครัวบางครอบครัวที่อาจจะไม่มีขยะไม่มีรถมาส่งขยะอะไรประมาณนี้เรา เงินที่ ในบัญชีอาจจะต่ำกว่า300หรือไม่มีนะครับเราก็ใช้ บัญชี2ของเรานะครับช่วย พยุงเขาไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ บางรายนะครับก็มีนะครับว่าเจ้าของไม่มีส่งแล้วนะครับแต่ทางเรานี่ ดำเนินการไว้ให้นะครับพอเราไปบอกว่ายังได้อยู่นะครับเขาก็มีกำลังใจนะครับบางคนถึงน้ำตาไหลนะครับว่าตัวเองขาดส่งแล้วนะครับแต่เรา ยังพยุงต่อให้นะครับยังใช้บัญชี2นะครับช่วยกันนะครับช่วยกันเราพอเราดูแล้วเขาอาจจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ งานนะครับของทางเทศบาลเองนะครับในการดำเนินการนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือเรามีบัญชีนะครับเรามีบัญชี2นะครับบัญชี2นี่ก็คือ รายได้ที่เรา จากราคาที่มันเพิ่มขึ้นนะครับเราก็เอาไว้เป็นบัญชี2นะครับไว้เพื่อที่จะ support ที่จะดูแลนะครับแล้วก็ไว้แก้ปัญหาเวลาที่เรามีปัญหานะครับคืออย่างพนักงานนะครับเราก็ใช้ ของเขานะครับเงินที่ได้จากขยะนะครับเป็นมาเป็นค่าอาหารค่าน้ำมันต่างๆก็คือใช้บัญชีนี้นะครับเพื่อที่จะ ถึงขนาดที่ว่าต้องเอาพนักงานไปขุดช่วยนะครับบางบ้านที่มีแต่คนแก่นะครับก็ถือว่า เราได้ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับถือว่าเป็น โครงการที่ดีนะครับที่เราได้ดำเนินการมาแล้วก็ได้ช่วยพี่น้องมา200กว่ารายแล้วนะครับเราเป็นจำนวนเงินก็30,000ก็3 ล้านกว่าบาทนะครับ หรือประมาณ 1,100 ตันนะครับเพราะเรา ซื้อได้เดือนหนึ่งก็
กับคนแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะขออนุญาตเป็นคำถามสุดท้ายนะคะเพราะว่าแดดมาแล้วค่ะมาทาง มีกลยุทธ์และวิธีการขับเคลื่อนและส่งเสริมการมีส่วน
ตำบลชัยวารีก่อนนะ ว่าเราบริหารจัดการขยะได้ ตามนโยบายรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยแบบโอ้ มันเกิน 100% น่ะตั้งแต่ ถังขยะเปียกลดโลกร้อนนี่มี 100% เลยนะ แล้วก็ธนาคารขยะเนี่ยก็ถือว่าเป็น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแรกๆเลยที่ดำเนินการอย่างจริงจัง ทีนี้ เสริมอีกนิดหนึ่งเรื่องของ ฌาปนกิจสงเคราะห์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการสงเคราะห์ จากที่เราได้รับผลประโยชน์จากการขาย ซื้อขายขยะมาตั้งโชว์เลยข้างหลังเนี่ยนะครับ ก็ รายได้อาจจะยังไม่มากหรือว่ามากก็พอสมควรที่จะทำกิจ การสงเคราะห์ในเรื่องของฌาปนกิจสงเคราะห์นะครับแต่ถ้าหากมีเงินเหลือนะทำอย่างอื่นก็ได้นะเพิ่มเติมไป เรื่องของการนำไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของ คนประชาชน ในเขตเทศบาล ในเขตที่ เรา รับซื้อขายนำถ้าเกิดผู้นำเนี่ยมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำจริงจังเนี่ย มันจะเกิดผู้ตามเห็นผู้นำทำเนี่ย เอานโยบายดีๆมาทำแล้วก็ทำจริงตั้งใจจริงอธิบายประโยชน์ที่มีคติอยู่อย่างหนึ่งว่า ผู้นำต้องทำก่อน เพราะฉะนั้นต้องถามท่านนายกว่าที่บ้านนี่คัดแยกขยะ เริ่มจากอาจจะในชุมชนในเขตเมือง แล้วก็กระจายกันไปในหมู่อื่นๆของตำบล จนเดี๋ยวนี้ แทบจะทุกหมู่บ้านชุมชนแล้วที่ว่าเป็นสมาชิกของธนาคารขยะนะครับ แล้วก็ทุกครัวเรือนเนี่ยก็จะเป็นสมาชิกทุกครัวเรือนก็จะสอนให้ลูกหลานคนเด็กๆในครัวเรือนของตัวเองทำตามนะครับหรือสั่งให้ทำในเรื่องของการคัดแยกขยะเรื่องของการนำขยะรีไซเคิลมาเพื่อที่จะมาเข้าสู่ระบบของธนาคารขึ้นเห็นความสำคัญขึ้นเนี่ย อันนี้เอาตัวเลขไปโชว์บอกว่าโอ้โหนี่ครอบครัวนั้นมีผู้เสียชีวิตนะเขาได้ รับเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ ไปเป็นสวัสดิการมีแต่ได้กับได้นะครับก็ฝากเป็นตัวอย่างให้ที่อื่นนะได้ ดำเนินรอยตามแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญที่พูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือ ท่านทันสมัยมากๆเลยไปนำเอาเทคโนโลยีของสิงคโปร์มาเนี่ยนักวิชาการจากมหาเทคโนโลยีที่สามารถที่จะ แปรสภาพไปเป็นปุ๋ยได้เนี่ยมันก็เป็นประโยชน์เพิ่มมากขึ้นนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของขยะอันนี้เรียกว่ามูลมีขยะมูลฝอยนะขยะไปแล้วอันนี้ก็ ในการดำเนินการนะครับจะได้เป็นอีกวิธีหนึ่งในการ จัดการกับขยะมูลฝอยสิ่งปฏิกูลที่เป็นตัวอย่างให้กับที่อื่นได้รับทราบจากท่านว่าเป็นที่แรกเลยในประเทศใช่ไหมฮะเป็นที่แรกเลยในประเทศไทยนี่ ท่านนายกจะทำให้ ร้อยเอ็ดดังอีกแล้วนะเนี่ยนะครับถ้าเกิดประสบความสำเร็จนี่เดี๋ยวทีวีไปออกข่าวเลยนะครับชื่นชมยินดีด้วยนะครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะท่านผู้ว่านะคะ ก็ในส่วนของการถอดบทเรียนในวันนี้นะคะผู้ตามก็จะตามมานะคะ เราได้เห็นนะคะ ว่าแนวทางปัจจัยสู่ความสำเร็จในเรื่องของการจัดตั้งธนาคารขยะเนี่ยจะไปในแนวทางทิศทางใดนะคะในวันนี้นำสิ่งดีๆให้กับชุมชนแล้วก็เกิดประโยชน์สุขให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปนะคะ เวทีนี้ก็ใช้เวลามาพอสมควรผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะท่านท้องถิ่นจังหวัดท่านนายอำเภอท่านนายกเทศมนตรีตำบลชัยวารีนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ร่วมถอดบทเรียนแล้วก็ร่วมรับฟังนะคะก็จะขออนุญาต คืนเวทีให้กับพิธีกรด้านล่างนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ